อันนี้พี่น้องเราก็ติดตามข่าวก็คงจะทราบ เราเป็นเจ้าของเงินแท้ๆไม่รู้ว่าตัวเองเป็นเจ้าของรีสอร์ทสวยงามใช่ไหมพี่น้อง ที่ไหนได้เรามีรีสอร์ทสวยงามอยู่แถวภูเก็ต เป็นของผู้ประกันตนด้วย โดยที่ไม่รู้ตัวเออมันรวยจริงๆคนพวกนี้ คนงานนี่รวยไหมครับพี่น้อง รวย รวยเพราะเงินสะสมของเรานี่เองครับที่เก็บมาตั้งแต่ปีสองห้าสามสาม เพื่อเอามาแบ่งทุกข์ปันสุขเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุขให้กับพี่น้องคนงาน แต่จนแล้วจนรอดทุกรัฐบาลเท่าที่เราทราบก็พยายามที่จะเอาเงินกองทุนตัวนี้ เข้าไปลงทุนเข้าไปแสวงหาผลประโยชน์เอาไปให้กลุ่มทุนแสวงหาผลประโยชน์โดยไม่มีคำถามให้เราสักคน โดยไม่ถามเราสักคนเจ้าของเงินว่ายินยอมไหมใช่ไหมพี่น้อง ต่อไปนี้ไม่ได้แล้ว จะต้องถามเราก่อนผู้ซึ่งเป็นเจ้าของเงิน ว่าจะเอาเงินไปลงทุนไปทำอะไร มันมีความเสี่ยงหรือไม่ ไม่ใช่ไปอุ้มพวกของตัวเองเก่งไหมพี่น้อง เก่งไหมพี่น้อง นี่แหละที่ที่เรามาในวันนี้นะครับเงินประกันสังคมเราจะต้อง โปร่งใสตรวจสอบได้ต้องมีความชัดเจน แล้วก็ดูแลคนงานที่ส่งเงินสมทบให้มากกว่านี้ สวัสดิการมันจะต้องดีกว่านี้ใช่ไหมพี่น้อง คนลาคลอดก็ต้องลาคลอดให้มาได้เหมาะสม สามเดือนที่ต้องให้ลูกดูดนมแม่ สิ่งเหล่านี้เคยคิดกันบ้างหรือไม่ ผู้มีอำนาจทั้งหลาย นะครับอยากให้คนมี สติปัญญาดีก็ต้องดูดนมแม่ ให้ครบสามเดือนไม่ใช่กินนมวัวอย่างเดียวใช่ไหมพี่น้อง ก็เห็นไหมล่ะทุกวันนี้เดี๋ยวมันก็ยกพวกตีกันแม้แต่ในโรงพยาบาลมันก็ยังไม่ คิดว่าโรงพยาบาลเนี่ยเป็นแหล่งที่ต้องปลอด เรื่องชกต่อยกันก็ห้ามมันไม่ได้เพราะมันกินนมวัวเยอะจริงไหมพี่น้อง แล้วจะไปโทษใครมันก็มาจากตรงนี้ทั้งนั้น การกิน นมกินนมแม่การดูแลของแม่อยู่ในอ้อมอกแม่มันก็จะทำให้ครอบครัวอบอุ่นก็นำมาซึ่งความมั่นคงของชุมชน ของประเทศพวกนี้นะครับ ในส่วนวันนี้เองนะครับเราก็มีข้อเรียกร้องทั้งเจ็ดข้อก็หลายท่านก็คงพูดไปแล้ว นะครับ ก็มีสิ่งต่างๆที่เรามาติดตามอยากให้มันเป็นจริง นะครับไม่ใช่ว่าปีไหนก็ต้องมาเดินเรียกร้องตากแดดตากฝนกันอยู่แบบนี้ นะครับ เพราะเราเองก็เหนื่อยหน่ายที่จะตามลักษณะนี้มานานแล้ว ก็อยากให้ท่านพิจารณา พี่น้องเองที่อยู่ข้างๆก็เชื่อว่าเป็นมาตราสามสิบสาม มาตราสามสิบเก้ามาตราสี่สิบของประกันสังคมทั้งนั้นใช่ไหมพี่น้อง